Audio Jungle. Audio Jungle.
บรรยายสรุปโครงการเด่นของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและกิจกรรมเด่นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีดังนี้นะคะ วันที่ ห้า กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนควนกาหลงวิทยาคมนิคมวัฒนาอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลโดยมีนายเหนือชายจิระอภิรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนำส่วนราชการและพี่น้องประชาชนเฝ้ารับเสด็จทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อช่วยเหลือเยาวชนกลุ่มเสี่ยงในการใช้เวลาว่างให้เหมาะสมโดยจัดกิจกรรมตามความสนใจมุ่งเน้นให้มีความเข้มแข็งทางจิตใจค้นพบความสามารถและคุณค่าของตนเองกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสมส่งเสริมให้มีกระแสนิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยทางชมรมได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องรณรงค์ป้องกันและให้ความรู้เรื่องยาเสพติดจัดโครงการอบรมแกนนำเครือข่ายในอำเภอควนกาหลง ทำให้มีเครือข่าย เก้า โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน หนึ่ง สถานประกอบการจนได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แปด กันยายน นายเหนือชายจิระอภิรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลประธานเปิดงานมหกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนมาแลตาท่องเที่ยวชุมชนคนสตูลซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลร่วมกับชุมชนท่องเที่ยวจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กันยายน ณ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนท่องเที่ยวพญาบังสา ตำบลควนโพ อำเภอเมือง เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดสตูลให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน การออกบูธจำหน่ายอาหาร และการแสดงบนเวที เก้า กันยายน นายเหนือชายจิระอภิรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ประธานประชุม คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน หรือกรอ จังหวัดสตูล เพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของจังหวัด ให้เกิดความคล่องตัว รองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เช่น การลงทุนด้านอุตสาหกรรม การส่งเสริมการท่องเที่ยว การพัฒนาโครงข่ายคมนาคม และระบบโลจิสติกส์และการแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจ สิบแปด กันยายน นายวีรนันท์เพ็งจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณแหล่งน้ำสาธารณะ หมู่ที่ แปด ตำบลฉลุง อำเภอเมือง เพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในครั้งนี้ ประกอบด้วย ปลาตะเพียนขาว ปลานิล และปลาบ้า รวม หนึ่ง ล้านตัว โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสตูล เป็นผู้สนับสนุนค่ะ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน นายเหนือชาจิระอภิรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นำผู้ประกอบการท่องเที่ยว แกนนำชุมชนท่องเที่ยว และผู้ที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปศึกษาดูงานที่ประเทศมาเลเซีย ตามโครงการ เสริมสร้างความเข้มแข็ง และการมีส่วนร่วมของเครือข่ายธุรกิจ บริการท่องเที่ยว เช่น เมืองมะละกา เมืองกูชิง รัฐซาลาวัก และกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลให้มีความยั่งยืน มีการพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหอการค้าจีน และผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างสมาคมการท่องเที่ยวไทยกับมาเลเซียด้วย
เรามาได้ข้อคิดนะครับ เขาจำกัดนะฮะคนมาที่นี่นะครับ ว่าอยู่ไม่เกินสามเดือนนะ ต้องมีพาสปอร์ตนะ มาเลด้วยกันก็ต้องใช้พาสปอร์ตในเมืองเล็กๆสวยงามนะฮะเขารักษาตัวเองไว้ได้นะครับ เราคิดว่าเนี่ยคือทิศทางของจังหวัดสตูลเรา ก็อยากให้คนสตูลเนี่ยรักษานะครับบ้านเมืองของตัวเองไว้นะฮะโดยที่ว่าเรามา พัฒนาร่วมกันในทิศทางที่ว่า ความเป็นสตูลของเราเนี่ยสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์เนี่ยเรารักษาไว้อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน
So your Ministry of uh, Tourism should support this project mm-hmm. to bring uh, we to go there and the agents to come here. Mm-hmm. So we will work with the airlines mm-hmm. to do a promotion mm-hmm. on these uh, oh. two destinations. Yeah, yeah.
พอเรานำเสนอในเรื่องของความสวยงามทางธรรมชาติ เกาะหลีเป๊ะ การดำน้ำในเรื่องของการล่องแก่งถ้ำภูผาเพชร รู้สึกว่าจะมี feedback ที่ดีนะครับ เนื่องจากผู้ประกอบการเราก็อยู่ในบริเวณชายแดนตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็เลยในเรื่องของภาษาที่เราเป็นเหมือนหนึ่งในวัฒนธรรมเดียวกัน
สิบเก้า กันยายน นายเอกรัฐหลีเสน ปลัดจังหวัดสตูล ประธานเปิดงาน สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ซึ่งกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ห้า ร่วมกับอำเภอเมืองสตูลจัดขึ้น ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนมีความจงรักภักดี ต่อสถาบัน ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ รักหวงแหนแผ่นดินเกิด ยี่สิบสี่ กันยายน นายจิรชัย มูลทองโรย ประธานกรรมการการประปาส่วนภูมิภาค นำคณะเข้าพบนายเหนือชายจิระอภิรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดสตูล เพื่อมอบนโยบายการดำเนินงานของการประปาส่วนภูมิภาค แก่ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสตูล ทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการการประปาส่วนภูมิภาค ได้อนุมัติงบประมาณโครงการ ปรับปรุง ขยายการประปาส่วนภูมิภาค สาขาสตูลทั้งระบบวงเงินกว่า สองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท มีการก่อสร้างอาคารผลิตน้ำ ณ สถานีผลิตน้ำแห่งใหม่ บริเวณริมคลองชลประทานดุสน อำเภอควนโดน ซึ่งขณะนี้ได้ผู้รับจ้างแล้ว คาดว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างรวม หกร้อย วัน สามารถรองรับปริมาณการใช้น้ำประปาในเขตพื้นที่บริการประมาณ สิบ ปี